พี่น้องคะมาในหน้าที่แบบว่าเต็มแล้ว <laughs> คือแต่งหน้าซ้ำเก่าค่ะ แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามโมงออกมาจากที่พัก คือ เตรียมความพร้อมเรียบร้อยตอนนี้มาถึงงานหลังเวทีเรียบร้อยค่ะ พี่บอลก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว
มาครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเด้อค่ะ วันนี้อยู่ที่
พร้อมแล้ว
เอ่อหน้าหรือว่าข้าง หมู่บ้านเพชรงาม แพรกกษา
อืม
จักอยู่ทางใด ตั้งห้าเรียบร้อย ทุกคนกำลัง standby วันนี้ก็น่าจะเริ่มเวลาเดิมหนึ่งทุ่มเวลาเดิมนะคะ ทางไหนก็กินอย่างเดียว หนูกินเรียบร้อยแล้วกินตั้งแต่อยู่บนรถ กิน
รอกำลังใจนะครับ
กินตั้งแต่อยู่อยู่ห้องไปครึ่งนึงแล้วกินมาบนรถอีกครึ่งนึง รอพี่ๆแม่ๆมาให้กำลังใจหน้าเวทีแล้วก็มาให้กำลังใจหลังเวทีก็ได้นะคะสำหรับใครที่ อยากเข้ามาใกล้ชิดก็มาหาหลังเวทีได้เลย มุมนี้ทำไมหน้าหนูแบบเต็มเวอร์ ได้อะไรกินคะ
ข้าวหมูพี่นนท์
ข้าวหมู
ขนมวุ้นน้องอาร์มจากบ้านฮักน้องอาร์มน้องโมดนะครับ
แล้วก็ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ราตรีพี่ราตรีมาฝากแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งจำซื้ออะไรแล้วก็ได้
ขอบคุณมาก
แล้วก็แม่แม่
ๆ เลย
พี่ขนมไข่ด้วย
เซฟแทนเลยเหมือนแรก
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็กินกับ กะเพราหมูกรอบ ทาหยิบ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะทุกคนค่ะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วพร้อม
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
แต่งหน้า
พร้อม พร้อมนี่คือพร้อมนอน
ครึ่งนาที ใส่ชุดพี่หยี
เออเด็ก
ดูโทรศัพท์ ใส่ชุดพี่หยีแล้ว
เย่โอเคค่ะวันนี้เจอกันนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราหมอลำใจเกินร้อยได้เลย พร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้ว แล้วก็มีคิวงานอัปเดตอีกล่าสุด พรุ่งนี้แล้วก็วันที่สิบแปดพรุ่งนี้อยู่หลังร้านสยามภูไทย
ที่ไหน
อ่าคลองลำเจียกนวมินทร์แล้วก็วันที่ สิบแปดอยู่สถานีกลางบางซื่อแต่ว่าเหมือนเหมือนเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นสถานีกลางกรุงเทพอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าสถานีกลางบางซื่อค่ะ อันนั้นเป็นชื่อเดิม แต่ว่าล่าสุดคืออัปเดตเป็นชื่อใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นที่เดียวกันนั่นแหละ ทุกคนค่ะ อัปเดตล่าสุดอย่าลืมไปติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ อ่าตามคิวงานที่ลงไปแล้วล่าสุดอัปเดตล่าสุดมาเจอกันได้เลย on tour รอบสุดท้ายรอบที่หกก่อนปิดฤดูกาลนะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปปิดวง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับผม
ยี่สิบหกมิถุนา <laughs> อย่าลืม
พบกับ แอนอรดีแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยมวล
หมอลำใจเกินร้อยทุกท่านทุกคน
มั่น ปีแปดครับ
มาส่งถ่ายน้ำกันได้ค่ะ